สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วในรายการตั้มฟักเกมเมอร์ทีวีนะครับ เย้ วันนี้ก็อยู่แล้วผมก็จะมาแนะนำในด่าน ที่เอ้ยไม่ใช่วันนี้ผมก็เดี๋ยวขอยังไม่แจกฮะ สาเหตุคือ ip เซิร์ฟเนี้ย สาเหตุคือเดี๋ยวห้าสิบ sub ผมแจกเคสัญญา สาเหตุก็คือไอ้นั่น สมุดมันอยู่ข้างล่างขี้เกียจลงไปเอา <laughs> ใช่ปะล่ะ เออ บ้านผมมีสองสองชั้นไง แล้วต้องลงไปเอามา ใช่ปะล่ะ เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวแจก ip เซิร์ฟอย่างอื่นหน่อยก็ได้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวค่อยแจกเลยทีเดียวดีกว่า โอเค วันนี้ผมก็จะขอแนะนำเลยนะ ด่านนี้ผมโคตรชอบเลยอะ อ่ะ ขอแนะนำเลย ที เอ็น ที Tag เข้ามาได้ เออ นี่ มันมีเพลงไง เคยได้ยินเปล่าเคยได้ยินเปล่าที่เอ้ยไม่ใช่ที่เจ้า นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงท่านผู้ชม สนุกเลยอ่ะ เย่ได้รำกัน จุ๊บ พออ่ะนั่นที่นะครับ ไปแล้วเล่นละ อยากฟังเพลงด้วย ย่าโอ้แม่สาวน้อยใช่เปล่าวะ ไม่ใช่อีเป็ดบ้า โอ้ยแหลกโอ้ยแหลก นี่ skin ผม ที่ผมแต่งเองผมก็ใช้ นี่ล่ะเย้ จะแจกดีไหม skin เนี่ยครับ แจกได้ผมไม่มานะผมอะ ผมไม่ได้หมด แต่ถ้าผู้ชมจะให้แจกวะล่ะ เพราะมันไม่ค่อยเท่ด้วย แล้วก็จะไอ้เป็ด หก หนึ่งศูนย์ วันนี้ผมก็ไปเดินเล่น ที่สวนสนามเอ็กเพรสนะครับ เย้ อันนี้คือสวนสนามเอ็กเพรสเอ้ยไม่ใช่ เรียกสวนหญ้าเอ็กเพรสเย้ แล้วมีบิ๊กซีด้วยนี่บิ๊กซีพังแล้ว โดนโจรปล้นบิ๊กซีโดนโจรปล้นฮะ ไอเป็ดตัวนั้นไง น่าเกลียดไม่ชอบ ทุเรศ มากมาก บูมบูมบูม แพ้ได้เลยแพ้ได้เลยแพ้ได้เลย สามสองหนึ่ง action แพ้ เอาอย่างเอ้ยแพ้แล้วเออแพ้แล้ว แต่ว่าเรามันจะรอคนเป็นไง มันจะเป็นคนเป็นสองคนไง คนเป็นสองดีมากเย้ โอ้โหโย ยาตาตากล้อง อีบ้า มานี่เลย อีหนู เสียใจแปะไม่ได้หรอกแบเรียกมาดักกันดี เอ้ยรอดเว้ย ฮ่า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  เด็กเรียนเทพเย่ อย่าไปอยู่ที่มันกำหนดนะครับ ถ้ามันกำหนดที่ไหนเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นหรอก บอกแล้วไม่ผมไม่เป็นแน่นอน สามสิบเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งทั่วบ้าน สปีดอันไกลโพ้น เอาอีกแล้วนะอีหนูใครตีเรา นี่เลย เราไม่ตาย ไม่นะ ไม่มา ไม่ ไม่ เล่นต่อเลย ไม่นะ การเล่นต่อก็กดอันนั้นนะ สำหรับการล็อกอินนะครับ ไม่ใช่ดินี่เอ้ยไม่ใช่ L O นะแล้วก็ G I N หนึ่งหนึ่ง นะฮะอันนี้คือรหัสผมรหัสอื่นก็ได้ แต่ผมล็อกอินแล้วมันก็ถ้าล็อกอินแล้วมันจะจะแบบนี้ถ้าเข้าเกมได้อะมันก็จะขึ้น ถ้าเข้าเกมไม่ได้ก็คุณต้องสมัครอะครับ สมัครก็ทำอย่างนี้สมัคร สมัครรหัสนะครับก็ R E ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ สมัครรหัสนะฮะ สมมติคุณยาวรหัสป้า ไม่ใช่เออ T I มันต้องหกตัวขึ้นไปนะฮะ แล้วคุณต้องจำให้ได้ด้วย เช่นต้าฟีฟ่าอย่างเงี้ยเออ มันก็จะได้นะ ได้ฟ้าเงี้ยก็ได้ แต่ตอนนั้นผมเรามีเพื่อนเพื่อนไม่จำจบเลย ครับ ไทยฮะเราก็ไทยอะแหม ไทยไทยทำไมไทย คนหล่อคนหล่อ โคตรหล่อเลยอะคนหล่อ <laughs> ไทย หล่อแหละ เออ เป็นเหรอ เดี๋ยวถ้ามันบอกว่าหล่อแฮะหล่อลงเบื่อกลับครับ นี่หรือเปล่า เฮ้สาม หนึ่ง action ดาน Survival Game Island โอ้ Island นี่ผมชอบ มัน speed ได้ ตามไอ้นินจาไปครับ แอบฮะพอเราเป็นเราก็แปะมาเลย นินจามันก็เป็นนะ
อ่ารีบพูดนะเดี๋ยวป๊าขึ้นมานะ
โอเคโอ้ยเมื่อกี้มัน มันเห็นมันวิ่ง วิ่งมา โอ้ยแหลกอะ โอ้ไม่เป็นนะ ไปแล้ว วิ่งพาคนอื่นได้ตลอดเลยอะ ชีวิตเรา ไฮโลชิบหายเลย วิ สปีดอันใจพล เอาเบะมาแล้วเอาเบะขายถั่ว เอ็ก พี ก็คือเวลนะฮะตอนนี้ผมก็เวลสามเองกากอยู่เลย วิ่งเวลเวลมันก็จะวิ่งไวขึ้นนะ เย้ฮ่าฮ่า เป็นกันให้ลาบคาบเลยนะ โอ้โหไอ้หนู ไปนู่นเลย สวัสดี วิ่งรอบบ้านของเราดีกว่า แม่อันยอมไม่จับ เพราะมันจับไม่ได้ คน คิดถึงคนเล่นยา <laughs> อันไปไหนแล้วอะ ช่างมันอ๋อมันเดทแล้ว ต่อไปสี่คนผมไม่เป็น เฮ้ยสิบสามต่อไปมันก็จะลด วิ่งดิครับอยู่ทำไม สี่สาม เย้นายเป็นไปซะไอ้หนู ยัง สปีดอันไกลเพเอ้ยอันไกลโพน นายไปซะเถอะค่ะค่ะ ไม่เป็นหรอ ไม่เป็นแล้วก็แอบด้วยนะ พอดีสาวน้อย จึ๊บ โหเหลือสี่แล้วเนี่ยสี่เป็นหกไม่ได้อ่ะ สี่ สี่ วิ่งดี เออมันเละแล้ว เป็นแล้วเหรอเรา โอ้ยแปะมันไม่ได้วะ อันนี้ โอ้แปะมันไม่ได้อะ เวลฟรี นี่แหละคือการดีใจ เยโยโยโย สวัสดีเยโย สำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยอ่ะ อย่าลืมกด like subscribe ด้วยและอย่าลืมกดแชร์คอมเมนต์ได้ได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับว่า อยากแจกอยากได้ skin อย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นดินจานินเจออะไรเงี้ย บอกมาได้เลยนะครับอินโทอินเท อะไรเงี้ยที่โหลดคลิปอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมก็ไม่รู้จะแจกอะไรให้ เพราะผมว่ามีเยอะนะฮะ สำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันท้ายคลิปหน้า จะมาสอนเล่นเออ โบรเหมือนพี่เกอร์อะพี่แท็กเกอร์ที่ดังๆอะเออรู้จักปะ นั่นแหละเขายิงธนูอะ แบบนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย